บริษัท เอ ซี เอ็กซ์ Herb จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายถั่งเช่า X c o r d y และถั่งเช่าเงินล้าน เสนอ
นะผมมีความคิดว่า ไอ้ที่เรา เวลาเราหุงข้าวให้สุกถามว่าก่อนข้าวจะสุกข้าวเดือดไหมครับ เดือดอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยองศาใช่ไหมน้ำเดือดเนี่ยคืออุณหภูมิหนึ่งร้อย ผมก็เลยมาว่าเฮ้ยอุณหภูมิหนึ่งร้อยเชื้อโรคบางเชื้อไม่ตายนี่นะใช่ไหมครับ อุณหภูมิหนึ่งร้อยฆ่าเชื้อโรคบางเชื้อไม่ตายถูกไหม ก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับ นึ่งหม้อนึ่งเลยครับเขาเรียกเป็นหม้อนึ่งแรงดันเป็น autoclave นะครับนึ่งที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา นะครับนึ่งที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศาผลปรากฏว่าพอนึ่งอุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปุ๊บเชื้อ ตายหมดเลยนะเชื้อทุกเชื้อตายหมดนะครับฆ่าด้วยการนึ่งเสร็จปั๊บนะครับ เอามานั่งทำใหม่ผลปรากฏว่าเลยไหมครับได้ครึ่งตายครึ่ง เอาแล้ววะ เคยเห็นตู้โค้กไหม ตู้สี่เหลี่ยมอ่ะนั่นแหละ แรกๆเลี้ยงในตู้ก่อนนะยังไม่ได้เลี้ยงในห้องนะครับที่ใครที่ไปฟาร์มมาเลี้ยงในตู้ก่อน ได้ครึ่งตายครึ่งเสร็จอ่ารอดไอ้ที่ไม่ได้ก็ทิ้งไปอันไหนได้ก็มาอบ บดแจก แจกลุงแจกป้าแจกน้าแจกอาแจก ลุงกินดีลุงไปบอกเพื่อนลุงป้ากินดีไปบอกเพื่อนป้าเอาละจากเคยเลี้ยงตู้หนึ่งไม่พอ เอาซื้อตู้ที่สองมาอีกไม่พออีกซื้อตู้ที่สามอีกเอาโอ้โหเต็มบ้านเลยทีนี้ นะครับ เสร็จปั๊บนะครับเอาละวะไม่พอแล้ว ทำเป็นห้องเลยครับทีนี้ เนี่ยครับคือเริ่มจากจุดเล็กๆมาก่อน แล้วก็แบ่งกันกินไม่ได้ขายเลยนะแจกกันอย่างเดียวนะครับแจกหมดใครเอามาขอให้หมดทุกอย่างเลย นะครับรอบๆฟาร์มที่เห็นถ้าใครได้ไปทุกบ้านกินกันหมด ทุกวันนี้ก็ยังกินกันอยู่นะครับ นะฮะทีนี้ นะครับ ผลปรากฏว่า พอเริ่มมีผลผลิตเยอะขึ้น อย่างผมเองทุกคนจะรู้ว่าเฮ้ยผมทำงานเรือมาก่อนทำงานสินค้ามาก่อนเดินทะเลนะครับขนส่งสินค้ารอบโลกเนี่ยผมวนรอบโลกมา สามสี่ รอบแล้วนะครับไปมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบประเทศ มีพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่ต่างประเทศเยอะ